สวัสดีค่ะ พบกับ sabaijung station วันนี้วันที่ 1 มกราคมปี 2566 แล้วค่ะ ท้องฟ้าสดใสปลอดโปร่งดีจริงๆ เช้าวันนี้นะคะ พี่จะมาชวนคุยเรื่องกุหลาบของพี่ต้นหนึ่ง เป็นต้นแรกที่พี่ซื้อออนไลน์ค่ะ นี่ค่ะ First Lady ตอนนี้เขากำลังดอกดกเลยนะคะ ช่วงนี้แล้วก็ดอกใหญ่มากนะคะ เป็นกุหลาบต้นแรกที่พี่ซื้อออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน ที่สีแดงๆที่ใช้อยู่เนี่ยนะคะ ปรากฏว่าได้มาเนี่ย เป็นกิ่งที่ใหญ่ๆอะนะคะ เป็นต้นขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็มีกิ่งกระโดงแยกออกมา1กิ่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็ดูเป็นต้นที่เหมือนต้นที่ค่อนข้างจะ คงจะอยู่ในถุงเป็นเวลานานอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อกุหลาบออนไลน์นะคะ พี่แนะนำว่าขอดูต้นที่เราจะซื้อไปเลยดีกว่านะคะ ถ้าเป็นแอปผ่านแอปเนี่ยบางทีอะเราไม่เห็นต้นนะ หรือเพื่อนๆท่านผู้ชมมีประสบการณ์ที่แตกต่างจากพี่ไหมคะ กุหลาบ First Lady เนี่ยเป็นกุหลาบสายพันธุ์อังกฤษนะคะ เขาเป็นกุหลาบเลื้อยค่ะ สูงได้ถึง 2-3 เมตรนะ แต่ของพี่เนี่ยก็ปลูกมาได้ในดินตรงนี้ได้ 8 เดือนแล้วค่ะ ก็ยังไม่ได้สูงมาก แต่ก็ตอนนี้ก็ประมาณสูง 160 เซน ตอนนี้เขาน่าจะสูง 180 เซน ประมาณ 170 หรือ 180 เซนแล้วล่ะค่ะ ดอกใหญ่นะคะ สีของเขานี่ก็จะเป็นสีชมพูอมส้มๆนะคะ กลีบด้านนอกก็จะสีอ่อนหน่อย อาจจะเป็นสีขาวเลยแหละนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นชมพูอมส้มๆค่ะ อ่ะ เรามาดูดอกตูมของเขา นี่ค่ะ ดอกตูมๆ นี่ก็ดอกตูมสำหรับ First Lady เนี่ยในความรู้สึกของพี่เนี่ยเขาอ่อนไหวนะ อ่อนไหวกับพวกโรคและแมลงมาก ในความรู้สึกของพี่ที่ได้เจอเนี่ยนะคะ ก็คือเขาจะแบบ พอดอกใกล้ๆจะบานหรืออะไรเงี้ย ก็จะมีตัวแมลงมาแทะเป็นประจำเลยล่ะค่ะ แล้วเป็นกุหลาบที่ดอกใหญ่ หนามเยอะนะคะ หนามเยอะ สีสวย แล้วบางทีเนี่ยเขาก็จะออกดอกเป็นช่อเลย นี่ค่ะ เขาจะออกเป็นช่อเป็นพุ่มแบบนี้ แล้วดูสีของเขานะคะ อันนี้เราจะเห็นได้เลยว่ากลีบด้านนอกเนี่ยสีจะอ่อน อาจจะขาวได้ทีเดียวละค่ะ แล้วก็มีกลีบซ้อนกันหลายชั้นทีเดียวนะคะ ดอกใหญ่ค่ะ ไหนพี่จะเทียบกับมือตัวเองนะ นี่นะคะ ดอกนี้ นี่ค่ะ สองดอกนี่ ดอกใหญ่ แล้วก็ก้านแข็งค่ะ ก้านแข็งนะ บานทนค่ะ หนามเยอะ กุหลาบสายพันธุ์อังกฤษนะคะ ถ้าใคร ชอบปลูก ถ้าถามโดยรวมๆแล้วก็เป็นกุหลาบที่ เลี้ยงไม่ถึงกับยากนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เหมือนกับพวกบิชอป คือไอ การต้านทานโรคของเขาเนี่ยอาจจะสู้พวกบิชอปไม่ได้ แต่ก็แข็งแรงค่ะ พออยู่ตัวฟื้นตัวได้จากการที่เขา นิ่งๆมานาน คิดว่าเขาคงนิ่งมานาน แล้วก็มาปลูก ไว้ในดินอีกที่หนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งของบ้าน แล้วพี่ก็ขุดมาปลูกตรงนี้ นิ่งอยู่นานมาก คือมีอยู่กิ่งเดียวเท่านั้นแหละนะคะ ก็ต้องใช้ปุ๋ย เร่งการแตกของเขานะคะ ตอนที่เอามาปลูกอะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสภาพดินก็เป็นดินเหนียวอะพี่ก็จะขุดหลุมใหญ่หน่อย แล้วก็ใส่วัสดุปลูกเหมือนกับปลูกในกระถางเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ จะรดด้วยน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ก็ยังนิ่งอยู่ ก็เลยใช้ปุ๋ยเร่งการแตกนะคะ เป็นปุ๋ยสูตรที่ตัวหน้าสูงอะ เพราะว่าที่บ้านนี่ทำสวนกล้วยไม้ก็เลยใช้ปุ๋ย ตัวนี้นะคะ แล้วก็ได้ผลดีนะคะ ตอนนี้เขาก็นี่แหละ โต สูงประมาณ 170 เซนได้นะพี่ว่า แล้วก็เป็นกุหลาบที่ออกดอกดกค่ะ ออกดอกบ่อยนะ เนี่ยดูต้น First Lady นะคะ แล้วก็ตามข้อมูลที่ได้มาว่าเป็นพุ่มสูง ก็เดี๋ยวลองดูว่าไม่ใช่พุ่มสูง เลื้อยสูง ก็เดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะโตไปได้ขนาดไหน แต่เขาก็สูงกว่า บิชอปนะ ที่อยู่ใกล้ๆกัน บิชอปอยู่ตรงนู้นค่ะ ต้นนี้ อันนั้นคือบิชอปนะคะ นี่คือ First Lady นี่ความสูงของเขาไปแบบนี้เลย บิชอปก็สูง แต่ว่า First Lady เนี่ยสูงกว่านะคะ แต่ ก็อาจจะ ทะยานสู้เชมานูเอลไม่ได้นะคะ แต่สีสันเนี่ยเขาก็สวยแปลกตานะ ดูใกล้ๆ อันนี้แดดแรงนะคะ สีจะออก ชมพูส้มๆนิดนึงนะคะ ดอกใหญ่ทีดีนี่ ค่ะ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ ใครสนใจจะซื้อกุหลาบ พันธุ์นี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานนะ ซึ่งพี่ก็ มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆก็เอามาฝากกันค่ะ พบกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปถ้าใครชอบปลูกต้นไม้ ชอบคุยเรื่องราวของชีวิต ก็ติดตามช่องสบายจังนะคะ หรือจะไปอ่านบทความของพี่ก็ได้ค่ะ ตามลิงก์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ